ณัฐสาบ้านสวนโฮมสเตย์ยินดีต้อนรับกับบรรยากาศดี บ้านสวนลุยแบบทุ่งๆ มีความเป็นธรรมชาติกำลังมองหาที่พักจะลุยแบบเดี่ยว หรือมาแบบทีมงาน เชิญได้ที่ณัฐสาบ้านสวนโฮมสเตย์ที่พักที่เที่ยวที่พักแบบหลัง แบบกางเต็นท์อาหาร เครื่องดื่ม เหมาะสำหรับคนรักธรรมชาติ สัมผัสบรรยากาศบ้านทุ่ง บรรยากาศบ้านๆด้วยการบริการสุดประทับใจ จะพักแบบหลัง หรือแบบกางเต็นท์ชมดาว เชิญแวะได้ที่ณัฐสาบ้านสวนโฮมสเตย์ณัฐสาบ้านสวนโฮมสเตย์บ้านบ่ออุ่นหมู่ที่ แปดตำบลแร่อำเภอขวาวศรีนครินทร์ห่างจากเมืองนิดเดียว สัมผัสความเป็นธรรมชาติได้ที่ณัฐสาบ้านสวนโฮมสเตย์เรามีบุฟเฟ่ต์เนื้อย่างท่านละ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท ปลาแซลมอน และไวน์นอก เริ่ม สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไป โทร ศูนย์หกหนึ่ง หกหนึ่งสี่ สี่เจ็ดเก้าห้า ศูนย์แปดศูนย์ สามสองเก้า ห้าเก้าสามสอง อย่าลืม สุรินทร์บ้านเราก็มีโฮมสเตย์มานอนชมจันทร์มานอนชมดาวได้ที่ณัฐสาบ้านสวนโฮมสเตย์